สงสัยนั้นอยู่ทั้งในและนอกเขตประธานบัตรนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าอาจจะมีการบุกรุกพื้นที่ป่ามากกว่า สองร้อย ไร่ค่ะ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ยังคงสอบพยานและเก็บหลักฐานบริเวณเหมืองทองคำบริษัทอัครารีซอร์เซสที่ตำบลเขาเจ็ดลูก ประธานบัตร สี่ จุด และยังได้เพิ่มประเด็นการบุกรุกพื้นที่ป่าถาวร สอง แปลงเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ เพื่อประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำค่ะ
หลังจากนี้ก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน ในแต่ละเรื่อง นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเริ่มสอบปากคำและหลังจากนั้นก็จะได้ไปสอบปากคำทางฝ่ายปกครอง รวมทั้งทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
สำหรับการลงพื้นที่ของ ดี เอส ไอ ในครั้งนี้มีการตรวจสอบข้อสงสัย สี่ ประเด็นหลักค่ะ คือการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำโดยมิชอบ การประกอบเหมืองแร่ทองคำไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด การรุกล้ำสถานที่สาธารณะ และผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ